ผู้ชายปีมะเมียคู่กับหญิงปีมะเมีย ต้องยากเย็นเข็นใจลำบากทำมาหากินฝืดเคือง ผู้ชายปีมะเมียคู่กับหญิงปีมะแม อาจต้องชักหน้าไม่ถึงหลังก็เพราะรายได้ไม่พอกับรายจ่าย ผู้ชายปีมะเมียคู่กับหญิงปีวอก เป็นคู่ดื้อรั้นความคิดไม่ตรงกันผัวทางเมียทาง ผู้ชายปีมะเมียคู่กับหญิงปีระกา สมบัติพระยาดีมาก ชีวิตไม่เดือดร้อนมีคนอุปถัมภ์ค้ำชู ผู้ชายปีมะเมียคู่กับหญิงปีจอ ต้องเหน็ดต้องเหนื่อยกับการทำงานเพราะทำเท่าไหร่ก็ไม่พอกิน ผู้ชายปีมะเมียคู่กับหญิงปีกุล สมบัติราชครูคู่ดีปานกลาง ตลอดชีวิตมีพอกินพอใช้ไม่เดือดร้อน คู่สมพงษ์มหาสมบัติสามารถดูได้จากวันเดือนปีเกิดของท่าน คู่ของท่านเกิดปีไหน และตรงกับคำทำนายนี้หรือไม่ คอมเมนต์มาคุยกันนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานของเราทุกคน และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม